ลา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 
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ บอกให้ออกไปไง
มึงมาอยู่ไหนมา
ที่เธอโทรมาทุกวันกะเค็มใจฉันที่มีที่มี
อย่าแย่
ดอกอะไรอ่ะ
แต่ว่ารักถึงกะทำฉันอึ้งชิมิชิมิโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิ
มากเลยอะค่ะ
กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
แต่เราไปก่อนแต่เราไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเพียนมานั่งมองตาคงใจยังเลยค่ะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ขาดำจังเลยน้อง
ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะ
ไอ้มือ
กางเกงเหรอ
ถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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 
อย่าแย่ จะหยุดหรือไม่หยุด
นี่มึงล่าเริงมาก
ได้ ไม่หยุดใช่ไหม ได้รับไป
อ้าย
ดวงพร ดวงพรเจ็บต้นอ่ะ
เป็นไงมึง
แมนมาก
ฮะไงมึงอ่ะ ต้องตบให้ปากจูเป็นไงเจ็บเป็นไงมึงอ่ะ
จ้างก็ไม่ เจ็บโอ้ยดีมากจะดอกพรยังมองกันอยู่ได้
อะไรดวงพร
ข้องใจหรือเปล่าพี่
ข้องใจไหมไม่ยัง
ไอ้ฉันก็แค่นี้
เอา
ดูสิแค่ผู้หญิง
เยี่ยมเลยเพลงมันโอ้
ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง
โดนเลยอ่ะ
อย่ายิ้มและทำนิ่ง
อย่าเข้ามาใกล้นะ
แน่จริงแล้วรักกันมา
เอาเลย
เรามาดังกันมา
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซว
ทุเรศที่สุด
ว่าแจ๋วว่าน่ารุนจริงนะนะท่านคุณกลัวคุณจะค้างอิง
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อยากร้องก็บอกเลยเปิดเผย
เออ
บอกไม่ออกไปไงนะ
ที่แน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่ง
น้องนี่แจ่มมากเลยเนี่ยยาวยาวใจปุ้ยเลย
แน่จริงแล้วรักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
เพื่อนเหรอเนี่ยเพื่อน
ผู้หญิงอะไรทำตัวทุเรศที่สุด
น่ารักโน้บล็อกเพลงเพราะ
ไม่เคยแกล้งไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า
บอกว่าอย่าชวนเต้นไง
เจอปืนไว
ไม่กล้าโดน
หยุด
ใจต้อง
ตัว
เดี๋ยวนี้นะ
เด็ดทั้งมัวแต่อ่านกลเม็ด
บอกให้หยุดไง
แต่คนอื่นเขานะ
ไม่หยุดเหรอ ได้
เจอเราเป็นต้องแซว ว่าแจ๋วว่าน่ารุนจริงหรือนะท่านคุณกลัวคุณจะค้างอิงอยากร้องก็บอกเลย
ไม่ห้ามเลย
ไปไหนวะน่ะ
เปิดเผยที่แน่จริงอย่า
หมื่น
มา
ยิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เคยแกล้ง
ว้าย น้องญี่ปุ่น
ไม่เคยกลัว
มานี่เลยโอ้โห
ตัวต่อตัว
คนหรืออะไรเนี่ยยาวจริง
อย่ามัวชักช้า
มาแล้วน้อง
เจอปืนไว ใจต้องเด็ดต้องมัวแต่อ่าน
ไอ้มัน
มา
ละเม็ด
มาทำไมล่ะ
พี่ทำไมอ่ะ
แค่สยายกัน ไม่หยุดใช่ไหมได้
ชอบจะตายค่ะ
ทีนึงก็ได้
อ้าวโอ๊ย
เป็นไงบ้างอะลุง ยังไง เจ็บใช่ไหมล่ะโถ่ยดำ
จ้างก็ไม่เจ็บยัน
นี่มึงเป็นใครกันเล่ามายื นเฝ้า ร้องเพลง
ทำไมจ๊ะไม่รู้จักดวงเก้าเหรอ
บอกเขาบอกเขา
ทำให้กูแค้น แสนจะแสง มาร้องเพลง ส่งเสียง
ร้องเพราะจะตายเนาะด้วย
ฟังเสียงของเจ้า มีเข้าท่า ฟังแล้วมา ไม่แดก
ตายแล้ว โอ้
ฟังไม่ได้เรื่องเลย
ฟังไม่ได้ ดูสิแหมเพจศรราม
มา
บุคคลตัวอย่างเป็นไง
ทำไม
พูดหมาไม่แดกดูสิพี่มันว่าฉัน
ใช่ ดวงพรดูสิ เป็นถึงนักเรียนพระราชทาน พูดหมาไม่แดก
อุ้ย
นี่อย่าพูดอย่างนี้ดวงพรไม่มีมารยาทเขาจะเรียกว่าสุนัขไม่บริโภค
ใช่
เออ
หยาบคาย
แจ่มเลย
ไอ้มืด น่าโมโห
นี่วนมาเตะแท้ๆ
ไม่สุภาพเลยนะพ่อศรราม
ได้ ฟังเสียงของเจ้าไม่เข้าท่า
ใครเขาฟังเขาบอกเพราะจะตาย
โถ ฟัง แล้วหมาไม่แดก
โอ๊ยตายแล้ว
เขาเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
เมื่อเสียงเพลง มาแทรก อกกูแทบแตก เป็นเสียง
แหม ทำไมไม่ชอบ
ทั้งเสียงร้องก็ไม่ดี ไม่เข้าคี ขัดข้อง
ดวงพรอย่าไปยอมนะ
อะไร
เสียง
ไม่ยอมแล้ว
อะไร
ที่ฟัง
อะไร
ไม่ดังก้อง
ทำไมหรอ
เหมือนนกขุนทองนกเอียง ทำมานยา
โอ๊ย
ภาษา ก็อ่อยร้องได้
ตายแล้วหยาบคาย
แค่อ่อยเอียงอีเอียง
โอ๊ยตายแล้ว
อย่าไปยอมนะดวงพร
อ่อยเอียง
แถว
ใครก็ฟังเขาบอกพ่อจะตาย
ตีไก่
ของตัวเองสิ
ฉันด่าสตรี ยวนทำพู
ทำไม
ดกวนทำแก๊ก
ใช่
ใช่ หากพระองค์มีตรงสเปค
ไม่ชอบคนดำ
ไม่ยอมเซ็ก
นั่น
จะเสี่ยง ควรเข้า วัดเข้าว่า แล้วไปหา หลวงพ่อ
ไม่
ไปไหว้พระ
ไปปรึกษ
ได้
นี่ไง
า หาหมอ
หาหมอไปหา
มาตัด คอน้ำเลี้ยง
อ้าวตัดน้ำเลี้ยง
แล้วไปบวชเสียที่วัด
ไปทำไม
ที่หมอ เขาตัดกุนเชียง
ตัดเลย
เลี้ยง
สมหน้า
เอามาต้มเอามาต้ม
โอ๊ ยโอ้โห ทำไม่ได้เหรอ
รับไม่ได้
รับไม่ได้
อย่าไปยอมดวงพร
เสียทาน
ฉันอรสอัปลักษณ์ไม่ รู้จักเสียงเพลง
ไม่ชอบฟัง
ทำ
ละละ
รำคาญ
งอ
ละล่างเริงนะ
หู
งำทำเป็นเซ็ง ไม่ฟังเพลงฟังเสียง ใครๆเขาฟังเสียงหญิง ว่า เป็นสิ่งสวยสด
ต้อง
แต่เสียท่านบอกไม่ออกรสเหมือนไม่มีหยดน้ำเลี้ยง
มายืนร้องด่าชอดชอด
เอามั่ง
เหมือนมึงมาหยอดน้ำกรด
ง่า
ไม่จ้า
อะไรอะไร กูหายหด
กูดูทำอะไรดีดู
หดเลยเหรอ
ใช่
ไป
ก่อน
จนหมด จนเกลี้ยง
ท่านเหมือนชายไรโอกาสมีสองเป็นชาติอาชา ทำเหมือน
อย่ามาดูถูกนะ
ช้าง ไรงาทำเหมือนปลาไรเงี้ยงอะไรเงี้ยงไปด้วยทุกคน
โอ้ ปลาอะไรเนี่ย
สมหน้า
โมโหแล้วโมโหแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
โมโหก็เตะเขา
ชอบอะไรหรอ
ทำเหมือน
มั่งสิ
ทุเรศ
ปลาไรเงี้ยงหากเรื่องตัณหามันชาเฉยเอาไหม จะเปลือยให้ดู
โอ้
อย่าอย่า ปิดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวน้อง พี่ขอแบบชาโลได้ไหม
สโล
ชาโล
อ่ะได้เอาเธอถือเลยได้จ้ะพี่พาด
ทุเรศ ไม่อายคนหรือไง
สโลสโลเลย
โอ้รูปร่างนี้ไม่น่าอายเอ้า
โอ้ย แม่เสียชุดนักศึกษาหมดอีนี่ใส่ โอ้ยเปิดอ้าวโอ้ยเพิ่มไอ้
โอ้ยนี่ก็จะดูอย่างเดียวเลย
สู้จะต่อย
หากเรื่องตัณหา มันชาเฉย
มือ
เอาไหม จะเปลือยให้ดู
ใช่
ของไม่เคยเห็น
อย่า
จะขึ้
ทุเรศ
นเตียงปิดประตู จะกินหมู บนเคียง แล้วพอฉัน
น้อง ชอบ
กดรีโมท
ทำไม
ขี้คร้านกระโดดขึ้นเตียง
โอ้โห
อย่าเข้ามานะ
ดูทาลูก ดูทาลูกมาก
ก็ดูถูกนะสิไม่ได้ดูผิดซะหน่อย
เจ้านะเนี่ย
เหรอจ้าสอนราม
อีหญิงบ้าหาเรื่อง มึงจะมาเปลื้อง ผ้าอวด
ไม่ชอบหรือไงล่ะ
กู จะไม่นาบกูจะไม่นวด กูอยากจะอวดสักเปรี้ยง
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยสวยจังเลย
อีหญิงบ้าตัณหา จัดมึงจะมามัด มือชก
โถ
ถ้าเปิดเอว เปิดอก
น้อง พี่ชอบ
จะเตะที่ตกจากเตียง
โอ๊ย ตายแล้ว
กูเหมือนว่าวจุฬา กูจะไม่คว้า ปักเป้า
หยาบคายศรราม
กู จะไม่เอา มึงมา ให้ตัดจำปา ตัดเงียง
โอ๊ย
ถ้ามึงไม่หยุด
ทำไมจ๊ะ
แสด ง
ทำไมเหรอ
กูจะ เอาแข้ง
โอ๊ย
ประเดียง
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
โหดจังเลยพะยะค่ะ
กลัวมากเลยกลัวมาก
ผู้หญิงเนี่ย
มาก
แพทย์สยายกาลี
กลัวตาย
ได้
ทำไมจ๊ะ
อยากตายแล้วใช่ไหม
ทำไมเหรอ
อยากตายแล้วก็ กูสิงเพชร จะเป็นคนตัดหัวมึงเอง
ตายแล้วกลัว
โอ้ ผู้หญิงนะพะยะค่ะ
กลัวนะ ช่วยด้วย
เดี๋ยว ใจเย็น
ผัวจะฆ่าเมีย
ใจเย็น
ช่วยด้วยผัวจะฆ่าเมีย
เดี๋ยวพะยะค่ะ
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
โอ้
กลัวมากมากช่วยด้วย
ผู้หญิง
กลับมานี่
ใจเย็นๆพะยะค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย
เชียโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว พ่อขาแม่ขา โอ๊ยศรรามใจร้าย ดูสิฟันคอดวงเก้าขาดกระเด็นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่หน้าโรงละครสุพรรณนู่น
โอ้โห
โอ๊ย
อีแพทย์สยาอีกาลี
ทำไมจ๊ะ
อยากตายนะใช่ไหม ถึงได้มายั่วโมโหกูสิงเพชร
เอาสิอยากฆ่าข้าเลย
ได้ กูสิงเพชรเนี่ย จะเป็นคน เอาชีวิตมึงเองตายเลยเถอะ
เอาสิ
หยุดก่อนพระเจ้าค่ะราชบุตร
ไอ้ราชครูมึงมาห้ามกูทำไม
ขอประทานอภัยพระยาค่ะ
ไอ้ครู พวกอีแพทย์สยาอีกาลีพวกนี้ กูสิงเพชร จะเอาชีวิตมัน มึงมาขวางกูทำไม ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ขอเดชะ ที่หม่อมฉันมาฝางทางพระองค์ท่านในครั้งนี้ เนื่องด้วยผู้หญิงพวกนี้
ทำไมวะ
เป็นเอ่อ คือ
เป็นเป็นอะไรวะ ฮะ
เป็นเด็กข้างบ้านพะยะค่ะ
พ่อ
เด็กข้างบ้าน
ทำไมพ่อพูดแบบนั้นเล่า
เจ้าเฉยๆก่อน
แต่ฉันฉันเป็นลูก
เจ้าฟังพ่อหยุด
ไม่มีสกุล
พ่อเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ขอเดชะ กระหม่อมชั้น ราชครูผาพวง อยากจะขอให้พระองค์ ละเว้นชีวิต ของผู้หญิงพวกนี้ เห็นแก่ราชครู ผู้ต่ำต้อยผู้นี้ซะด้วยเถิดพระยาค่ะ
ไอ้ครู มึงขอชีวิตผู้แพทย์สยาอีกาลีพวกนี้ จากกูสิงเพชรน่ะเหรอ ได้ กูให้มึง แต่ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญคุณมึงกับกู ขอให้สิ้นสุดลงไว้เพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่มันจะกลับไปนะไอ้ครู กูสิงเพชรน่ะ ไม่ให้มันกลับไปเปล่าๆหรอก มึงต้องให้มัน มากราบเท้าขอเข้ามากู้สิงเพชรแล้วก็ค่อยมันกลับไป
จะมากไปแล้วนะ
พะยะค่ะ ดวงพร พ่อบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
พ่อ
ว่าอย่าเดินมาแถวนี้
พ่อ
เจ้าออกมาบ้านจากบ้านออกมาจากบ้านทำไม
แล้วทำไมเมื่อกี้นี้พ่อพูดแบบนั้นล่ะฉันเป็นลูกพ่อนะ
เจ้าฟังพ่อนะ เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นถ้าเจ้าไม่อยากให้พ่อตาย ทำตามที่พระองค์บอกท่าน
แต่แต่ว่าฉัน
เจ้าฟังพ่อหยุด
ฉันไม่ผิด
ทำตามเดี๋ยวนี้
ก็ได้จ้ะ ฉันไม่ผิดซะหน่อยเลย
ใช่
นี่ พวกเรา
จ๋า
เมื่อกี้ได้ยินไหมว่าพ่อน่ะเขาสั่งให้ดวงพรเนี่ยนะเข้าไปขอขมา เพชรเขาเนี่ย พวกเธอช่วยดูสิ ว่าหน้าฉันจ่อยไหม
จอยเหมือนแกงจืด ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียว
โอ้ย
มีตุ๊กตาบาย
น้องพร เย็นก่อนลูก
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันดวงพรอยากจะรู้นะ ว่าเหตุใด องค์จอมกษัตริย์สิงห์เพชร ถึงได้จงเกลียดจงชังผู้ผู้หญิงนักหนา ทั้งที่ผู้ผู้หญิง ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับพระองค์นี่เพคะ
น้องพร
กูเกลียดผู้หญิง กูเกลียดความแพทย์สยาการีของผู้หญิงยังไง
อ๋อ ที่พระองค์ว่าพวกผู้หญิงแพทย์สยากาลีนะ ขออภัยนะเพคะ ถ้าอย่างนั้น พระมารดาของพระองค์ ก็แพทย์สยากาลีด้วยสิเพคะ
บังอาจ กูสิงเพชร จะขอเทิดทูนพระมารดาของกูไว้เพียงคนเดียว ส่วนผู้หญิงคนอื่นๆกูเกลียดมันทั้งหมดไป กูบอกให้ออกไปยังไงล่ะ
หม่อมฉันกลับก็ได้เพคะ แต่พระองค์จำคำของหม่อมฉันเอาไว้ให้ดี คำก็แพศยา สองคำก็กาลี จำไม่ได้เพคะ อีผู้หญิงคนนี้ ที่พระองค์ว่ามันแพศยากาลี
ทำไม
มันจะทำให้พระองค์มันซับอยู่ที่แทบตักของมันให้ได้เลยเพคะ
ใช่
ฝันไปก่อน
พร
พี่หมื่น
ฮะ
หมื่นจ๋า
จ๋า
โห ดุดุอย่างเนี้ย มีลูกขอตัวนะ
อ๋อจะเอาไปเลี้ยงเหรอโอ้ยหายากถ้าเกิดอยากได้ต้องไปหาตามโพรงไม้นู่น
โพรงพ่อมึงสี่หมื่น
เอาโพรงพ่อมึงจะอุ้ย
พ่อใคร
พ่อแกไม่ดูแลลูกแกแล้ว เออ
ทูลลาเพคะ
ใช่
พวกเรา
จ๋า
แถ
เฮ้ย
ว
ไอ้แถวมึงอยู่ไหนดวงพรเขาเรียกมึงมาเร็วๆนะเดี๋ยวดวงพรเขามาโห เฮ้ยไอ้แถวมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็เรียกแถวไงกูผิดไง
ใครชื่อแถว ไม่มีเขาให้มึงเข้าแถว
เอ้ามึงไม่บอกกูอ่ะ
โหยตุ๊กตาบาย
มึงอย่าชมกูสิ
พวกเราทั้งหมดแถวตั้ง
จ้า
อ้าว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 เฮ้ย
อะไรอีกอะ
เขาให้ยืนแถวตรง
ไม่ได้แถวตรงเหรอเนี่ย
มึงยืนแถวโนนแล้วเนี่ย
อ้าวกูผิดเหรอ
ให้เข้าไปเออ อ่ะกงอีกกง
โอ้อย่างนี้ใช่ไหม
เออ มึงนี่เขาหลังเอาแป้งผัดพุงบ้างนะ
บ้าแป้งหมดแล้ว
อ๋อ
ขวา หัน หน้าเดิน
อ่ะ อ่ะ
ทำอะไรของเขาเนี่ย
อ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ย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 
อะไรอีกอะ อะไรกูผิดตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็มึงบิดตลอดเนี่ยสิ
ทำไมอะ
เขาให้เอาหน้าเท้าเดิน
เอ้า ก็มึงไม่บอกให้เอาหน้าตีนเดินอะ
อาซีดีพูดหน้าเท้า
เอาขอโทษที
แม่มึงนี่
หน้าเดินกลับบ้าน
ไป
ไปซะแน่ก็ดี
ไป ไอ้ไม่ได้
เฮ้ยเข็มขัดเข็มขัด เข็มขัด
ไปเร็วน้องพร
โชคดีโชคดี
ไปแล้ว
เข็มขัดเข็มขัด
ปล่อยแม่งมาเถอะ
เออ อ้าว เฮ้ย เขาไปหมดแล้วนู่น
เอา โอ้ไปไม่บอกเลย เหมือน
ฮะ
ไปแล้วนะ
เออตามสบาย
บ๊ายบาย พ่อ หนูไปแล้วนะ บาย สองเมตร
เฮ้ย สิงเพชร
สิงสิงเพชร
สิงเพชรเหรอ เรียกผิดไปแล้วนะ I am สองรูเฮ้ย
มึงนี่ถ้าเกิดเขาทำเป็นภาพสามมิตินี่มึงน่ากลัวกว่าหนังผีกันเนี่ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน บัดเดี๋ยวนี้ กองทัพของเชตวันยกทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
กองทัพ <laughs> ดี อย่างเงี้ยแหละ กูสิงเพชรชอบนะ คันไม้คันมืออยากจะฆ่าคนมานานแล้ว ไอ้เมิน
พระเจ้าค่ะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะ สร้างทหารจัดเตรียมกองทัพ
นึกว่าเมื่อย
วันนี้กูสิงเพชร จะเป็นแม่ทัพ ยกกองทัพไปตัดหัวแม่ทัพเมืองเชตวันด้วยมือก็กูเอง
รับได้เกล้า
ไป
ขอเดชะพระองค์เจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
ราชบุตร การศึกครั้งนี้ หม่อมฉันขอติดตามไปด้วยพะยะค่ะ
ไอ้ครู มึงจะขอไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
กูมันขัดอยู่เรื่อย
ได้ กูน่ะให้มึงไปได้นะ แต่ว่าอย่างมึงน่ะ ไปได้แค่ในกองเสบียงเท่านั้น
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ สะใจมึงหรือยังล่ะไอ้ราชครู
ไอ้สิงเพชร น้ำตาตกอกต้องมอง ผมอยาก จะฟ้อง คนดู นี่ไอ้ลูก อักกตัญญู มันทำกับครู ทุกสิ่ง ขนาด ว่าเรา เป็นครู ยังไล่ไปอยู่ กองเสบียง หมดปัญญา ที่จะเที่ยง ผมต้องมาเลี้ยง คนหญิง นี่ผมเป็นพ่อมันแท้ๆนิสัย มันแย่ จริงๆ
อ้าวสหาย
โอ้
แสดงว่าเจ้า
มันเยอะกว่า
กำลังจะรู้ว่าเรา จะออกสู่ศึกสงครามใช่ไหม เจ้าเลยยกกำลังมาช่วยเราใช่ไหม
ท่านคิดผิดแล้วล่ะ
รู้จักเหรอวะ
เข้าใจผิดแล้ว ข้าเอง
คู่ลิกู
คือแม่ทัพลุ่งไพ
เออ
ได้รับคำสั่งจากองค์พรพรหม กับองค์แสงนภา มากอบกู้แผ่นดินพรหมนครกลับคืนมา
เจ้าจำได้ไหม
ศัตรู
เราเคยบอกกับเจ้าไว้ว่าอย่างไร มื้อนี้เองช่วยข้า มื้อหน้าข้าจะช่วยเอง
แล้วยังไง
ดังนั้น
ไม่ลบสักคิ้วหรอก
ถ้าจะให้เราฆ่าเจ้า
ใจเย็นๆสิ
ด้วยมือของเราเอง ก็จะกลายเป็นว่าเรา จะเป็นคนเนรคุณคน
ใช่
ฝีมืออย่างเจ้า ไม่ต้องถึงเราหรอก
โอ้โห
แค่ทหารชั้นเลวของเรา
มันดูถูกคนดูถูกเลยอะ
ใช่
เจ้าเอาชนะให้ได้ก่อน
ไอทหารชั้นเร็ว
ถ้าว่าชนะได้แล้วก็ เราสิงห์เพชร จะคืนเมือง นครพรหมให้กับเจ้าไปเลย
ก็ได้
ศัตรู
แบบนี้ก็สวยอะสิ ทุกคนระวังตัวให้ดี
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน
ไม่ฟันเลย
ตู
เราราชบุตรสิงห์เพชรชนะมาเจ็ดหัวเมื
ไอ้ศัตรู มึงจะตีกูมึงนี่ห้าว
อง
มันจะตีกูเว้ย
เหลือเกิน
ลองไหมครับเอาอะไรไหม
เคยทำสงคราม
ใจเย็น
ครบเครื่อง นับในเรื่องสนาม
ไอ้ของพันนี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ข้าแม่ทัพ รุ่งไพร
เมามือมาหน่อย
เป็นมือใหม่ เชิ
แล้วครับ
งรบ ได้รับหน้าที
เคยทุบดีกูไหม
่
เอาไหม
มาครบ
เอาไหม
ท่านนักรบ ลือนาม
เปลี่ยนด้ามตีเปลี่ยนด้ามตี
เราต่างทำหน้าที่ณวันนี้เจอกัน
จริงปักปักปักเลยอะ
เรา ต่างเผ็ด ต่างมัน ต่างมีครัน
เออ
ไม่คราม
ไม่เจ็บหรอก
อย่ารอช้าง
เฮ้ยอะไร
มาเถิด
ระวังตัวด้วย
มาเล่นคอนเสิร์ต สงครา
ผมเว้ยผม
ทุกคน ระวังตัว
ม
มึงไปสู้ไอ้ทหารชั้นเร็ว
ทหาร ฆ่ามัน
รอคำนี้อยู่
ผมเว้ยผม
ฆ่ามัน
แล้ว
ผมเลย ผมลง
นี่
แน่นอน ผมอยู่ตรงนี้พะยะค่ะ
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ไม่เท่าไรเลยนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้
นี่วิ่งกันที่อะไรวะเนี่ย
ย
ช้าก่อน
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ อะไรวะ
มึงไม่เห็นไง
หยุดทำไมเนี่ย